แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ ห้าอำเภอด้วยกัน ก็คืออำเภอเมืองอำเภอสิงหนครอำเภอสทิงพระอำเภอระโนดอำเภอกระแสสินธุ์และก็อำเภอนาหม่อม ผมเองเมื่อได้มารับผิดชอบเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ก็ได้มาดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินการนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็จุดเน้นสพท.ในเรื่องของนโยบายเร่งด่วนสิบประการ รวมถึง นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ได้เน้นในเรื่องของความปลอดภัยด้านโอกาส ด้านคุณภาพ แล้วก็ด้านประสิทธิภาพนะครับ อย่างไรก็ตามเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมในการดำเนินการขับเคลื่อน ผมเองก็ได้มากำหนดเป็นจุดเน้นในการดำเนินการตามนโยบายนะครับ เพื่อง่ายต่อความเข้าใจจึงกำหนดเป็น สิบ อ อที่หนึ่ง อนุบาลโดดเด่น ก็เป็นเรื่องของการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยนะครับ ซึ่งจะเน้นในเรื่องของ สภาพแวดล้อมบรรยากาศ ของการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กปฐมวัยในพัฒนาการทุกด้านนะครับ ที่เด็กควรจะมีและการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ อันนี้คืออที่หนึ่ง อที่สองเนี่ยก็คือในเรื่องของอ่านออกเขียนได้ หรือบางทีก็ใช้คำว่าอ่านเก่งเขียนสวยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เน้นให้นักเรียนได้สามารถที่อ่านออกแล้วก็เขียนได้นะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับ หรือเป็นทักษะพื้นฐานในการที่จะให้นักเรียน สามารถที่จะเรียนในกลุ่ม สาระอื่นๆได้เป็นอย่างดี อที่สามนะครับก็คืออากัปกิริยาดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกิริยามารยาทคุณธรรมจริยธรรม ของนักเรียนนะครับ แต่ผมก็ใช้คำง่ายๆก็คืออากัปกิริยา ก็คือถ้าเด็กคนไหนมีกิริยาดีทั้งกายวาจาใจก็ถือว่านักเรียนคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มี คุณธรรมจริยธรรมนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามค่านิยมนะครับ คือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ อที่สี่นะครับที่เป็นจุดเน้นก็คือในเรื่องของ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้นะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับในเรื่องของ ไอ ซี ที เป็นเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็จำเป็น ใน ชีวิตประจำวันของเราทั้งในกระบวนการของการใช้ชีวิตทั้งในกระบวนการของการส่งเสริมหาความรู้นะครับทั้งในเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยากจะให้นักเรียนในสงขลาเขตหนึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะใช้ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ได้ขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากให้คุณครูใช้ ไอ ซี ที นะครับเพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนตามความพร้อมความรู้ความสามารถและความถนัดของนักเรียนอที่ห้านะครับก็คือในเรื่องของ โอเน็ตก้าวหน้า ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับ นโยบายเร่งด่วนของสปท.ที่เน้นในเรื่องของของ โอเน็ต ก็อยากให้ โอเน็ต มีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนทั้งในเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็ความรู้ทางด้านวิชาการแล้วก็ในเรื่องของทักษะนะครับก็อยากให้โรงเรียนหรือคุณครูได้ใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เราเรียกว่า Active Learning นะครับเพื่อมาเป็น ตัวเพิ่มให้ โอเน็ต มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นที่น่าชื่นชมว่าในในปีนี้เนี่ยนะครับโรงเรียนทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด โรงเนี่ยสามารถที่จะ นำนักเรียน ได้เข้าสู่การสอบ โอเน็ต ครบ ทุกโรงเรียนส่วนผลจะเป็นยังไงค่อยดูในช่วงของ ปลายภาคเรียนที่สองนะครับหลังจากที่มีการประกาศผลการสอบแล้วขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมการในเรื่องของการสอบ แล้วก็ อยู่ระหว่างที่นักเรียนหรือโรงเรียนใช้ประโยชน์จากกิจกรรมหรือนโยบายหรือโครงการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อไปเพิ่มคุณภาพของนักเรียนนะครับ อที่หกอนามัยแข็งแรงนะครับอันนี้ก็ จะเน้นในเรื่องของสุขภาพอนามัย ของนักเรียนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของ สถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับก็จะพยายามเน้นในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของนักเรียนนะครับที่อาจจะ เกิดขึ้นกับนักเรียนได้รวมถึงการออกกำลังกายของนักเรียน ตลอดถึงในเรื่องของอาหารการกินนะครับเรื่องการบริโภคนะครับอันนี้ก็เน้นให้นักเรียนได้ได้ให้ความสำคัญนะครับ ให้คุณครูในโรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับคนจะเก่งยังไงก็ตามถ้า สุขภาพอนามัยไม่ไม่แข็งแรงนะครับก็อาจจะใช้ ชีวิต อย่างเป็นสุขไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะ ให้นักเรียนมีตั้งแต่ เล็กๆนะครับโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพในที่แข็งแรงครับในส่วนอที่เจ็ดนะครับก็คือในเรื่องของอาชีพพื้นฐานนะครับอันนี้ก็เน้นในเรื่องของทักษะ การประกอบอาชีพนะครับให้นักเรียนรู้จักแก้ปัญหานะครับรู้จักวิเคราะห์ปัญหารู้จักแก้ปัญหา รู้จักในเรื่องของ การออกแบบนะครับแล้วก็มีทักษะในการปฏิบัติงาน นะครับ สามารถที่จะ สร้างผลิตภัณฑ์ นะครับสามารถที่จะวางแผนหรือออกแบบ ในเรื่องของ การทำงานได้นะครับส่วนอที่แปดก็คืออังกฤษสื่อสารนะครับก็อยากจะให้นักเรียนใน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งนะครับสามารถที่จะ สื่อสาร ภาษาอังกฤษได้นะครับตามความถนัดนะครับหรือตามระดับการเรียนรู้ของนักเรียนในระดับต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกันในเรื่องของของภาษาอังกฤษนะครับก็เป็นจุดเน้นหนึ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นด้วยนะครับอที่เก้าก็คือในเรื่องของอาณาบริเวณร่มรื่นนะครับสวยงามอันนี้ก็อยากจะเพื่อให้มันสอดคล้องกับนโยบายในเรื่องของความปลอดภัยนะครับตามที่เป็นจุดเน้นของเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับอยากให้พื้นที่บริเวณหรืออาณาบริเวณทุกโรงเรียนมีความร่มรื่นสวยงามแล้วก็มีความปลอดภัยจึงใช้คำว่าอาณาบริเวณร่มรื่นนะครับก็เป็นคำที่เข้าใจง่ายสื่อสารไปถึงโรงเรียนโรงเรียนสามารถที่จะรู้ได้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับส่วนอสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องขององค์กรแห่งความร่วมมืองานทุกอย่างทั้งอที่หนึ่งถึงอที่เก้าเนี่ยไม่สามารถสำเร็จได้ถ้าขาดอที่สิบก็คือองค์กร แห่งความร่วมมือเมื่องานสำเร็จที่เกิดจาก องค์กรแห่งความร่วมมือแล้วเนี่ย นะครับผมคิดว่าใน ผลสำเร็จสุดท้ายที่อยากจะให้เกิดอยู่ในความรู้สึกหรือที่เขาเรียกว่าเป็นค่านิยมขององค์กรนะครับก็อยากให้เกิดในเรื่องของค่านิยมมุ่งผลสำเร็จของงานบริการด้วยใจนะครับอันนี้คือความปรารถนาขั้นสูงสุดที่อยากจะให้เกิดขึ้นกับบุคลากรในเขตพื้นที่การศึกษาทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงได้กำหนดนโยบายหรือจุดเน้น สู่ความเป็นเลิศที่ใช้คำว่า สิบ อ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อไปตอบโจทย์การขับเคลื่อนนโยบายหรือจุดเน้นของสพฐและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของโอกาสในเรื่องของคุณภาพและก็ในเรื่องของประสิทธิภาพครับ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
สวัสดีค่ะ ผอ.ชุติมาพงษ์ทิพนัทนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธรรมโคตรค่ะ วันนี้เราได้พานักเรียนมาแหล่งเรียนรู้ประจำท้องถิ่นของเรานะคะหมู่ห้า
บนดาวขวางทองมีสองเลใหญ่
ตำบลสทิงโมกอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา
มีนางเงือกสาวสวย
ที่นี่คือ วิสาหกิจ
หลัง
แปรรูปมะม่วงเบา
ไม่บอกว่าข้างใน
ของชุมชนของเราค่ะ ก็เดี๋ยวขอให้ลูกๆนะคะแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันหน่อย
งามหาดซามิลา สุดหูสุดตา เสียงสนเสียดใบ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนีลานุชมณีรักษ์ค่ะ
ก็หนูก็แมวไล่กัน
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
ทุกวี่ทุกวันมันไล่กัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิยาพัฒน์หนูพุ่มอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
ทำไม
สวัสดีค่ะ
น้องขึ้นไปเขาตัก
หนูชื่อเด็กหญิงสายฟ้ามงคลค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
มันชวน
ค่ะเดี๋ยวลูกๆทั้งสามคนจะนำพวกเรานะคะไปชม
พี่ ว่องไว มองไปในทะเล
มะม่วงเบาของเราค่ะว่า
เห็นเรือตังเก
มันจะมีขั้นตอนอย่างไรถึงออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ผลิตผลโอท็อปของเราค่ะ
ก็และห่างไกล ชวนน้องไปล่องผลักหิน
ไปกันเลย
คงเคยได้ยินก้าวเซงใช่ไหม อยากจังอยากมาสู่ขอ
สวัสดีค่ะป้าติ้ว
เงินยกให้พ่อ
ลูกๆคะนี่
พ่อมายกหินไป
ป้าอุไรหอมจันทร์พวกเราก็จะรู้จักว่า
Songkhla
เรียกกันว่าป้าติ้วนะคะ
Songkhla
เดี๋ยว
ลองมา Songkhla กันไหม
ป้าติ้วได้ ให้ความรู้เด็กๆนะคะ ในเรื่องของการแปรรูปผลผลิต
Songkhla ลองมา Songkhla กันไหม ลองชิมเต้าหู้ยี้เต้าคั่วมีหรือขนมไข่ ไอลาสครีมไข่แข็งถั่วเขียวครองแครงข้าวมันแกงไก่ ข้าวฟางข้าวเมาข้าวยำโรตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้โรงงิ้วใครอย่าแซงคิ้วแม่ค้าแกปากไว
พร้อมแล้วตามพวกหนูไปทำกันเลย นี่คือมะม่วงเบา จี ไอ สิงหานครค่ะ เดี๋ยวพวกหนูจะนำไปแปรรูปกันนะคะ เราต้องเลือกมะม่วงที่มีขนาดสวยไม่เข้ากะลาเกินไป และพอเลือกเสร็จแล้วต้องนำไปตัดขั้ว ตัดขั้วต้องนำให้ตัดพอดี ไม่ใหญ่เกินไป ต้องได้ขนาดแบบนี้ค่ะ พอตัดเสร็จแล้วก็นำมาแช่น้ำ แช่น้ำเสร็จก็นำไปแช่น้ำอีกรอบนึงถ้าแช่เสร็จแล้วก็นำไปปอกเปลือกมะม่วงค่ะ
Songkhla ลองมา Songkhla กันไหม Songkhla Songkhla ลองมา Songkhla กันไหม เดินสองขาพาเดินสองตามองเพลินถ้ายังเดินไหว หรือจะนั่งสามล้อคนทีบเขารอพ่วงข้างพาไป ถนนยังชื่อนางงามยิ่งแหล่ยิ่งงามนครนอกครใน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณ
นี่คือขั้นตอนการล้างมะม่วงแล้วก็เตรียมนำไปปอกนะคะ
อยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย Songkhla
พอล้างเสร็จแล้วเราก็นำมะม่วงมาปอกเลยค่ะ
Songkhla ลองมา Songkhla กันไหม
ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ
Songkhla Songkhla ลองมา Songkhla กันไหม Songkhla Songkhla ลองมา Songkhla กันไหม
มะม่วงนะคะ ตอนที่เราไปชั่งเนี่ยมันก็จะได้เก้ากิโลค่ะ
Songkhla
แต่พอเรานำนำมาผ่าแล้วก็ทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้แค่สามกิโลครึ่งเท่านั้น
Songkhla ลองมา
เพราะการที่เรานำไปผ่าเนี่ยมันก็จะทำให้เปลือกออกไป และเมล็ดต่างๆก็จะออกไป เหลือแค่สามกิโลครึ่งเท่านั้นค่ะ เรามาปอกต่อกันเลยนะคะ พอปอกเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปร่างมะม่วงอย่างนี้เลยค่ะแช่น้ำค่ะ
ขอถามมีเมืองไหนบนดามขวานทองมีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวยมีหลักยิ้มด้วยไม่บอกว่าข้างใน งามหาดซามิลาสุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ ก็หนูก็แมวไล่กันทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว มองไปในทะเล
การปอกมะม่วงนะคะต้องปอกให้สีเขียวออกให้หมดค่ะ
เห็นเรือตังเกกอและห่างไกล
ถ้าเราปอกสีเขียวไม่หมดเมื่อนำไปแช่น้ำมันจะมีลักษณะเป็นสีดำนะคะ
ชวนน้องไปล่องผลักหิน
ทำให้มะม่วงของเราจะมีลักษณะไม่สวยค่ะ
คงเคยได้ยินก้าวเซงใช่ไหม
มะม่วงที่เราต้องการจะเป็นมะม่วงลักษณะแบบนี้นะคะไม่มีสีเขียวค่ะ
อยากจำอยากมาสู่ขอ เงินยกให้พ่อพ่อมายกหินไป
ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้ามีสีเขียวก็ตามที่บอกไปเลยค่ะ
Songkhla
มะม่วงของเราจะมีลักษณะไม่สวยและไม่มีน่านิยมค่ะ
Songkhla ลองมา Songkhla กันไหม Songkhla
หลังจากที่เรานำมะม่วงมาปอกเสร็จแล้วนะคะ
Songkhla Songkhla
เราก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย
กันไหม
พอทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมะม่วงมาผ่าผ่าครึ่งค่ะ
ลองชิมเต้าหู้ยี้
มาสาธิตการทำกันเลยนะคะ
เต้าคั่วมีหรือขนมไข่
การผ่ามะม่วงเนี่ยต้องผ่าให้ได้กึ่งกลางของมะม่วงนะคะมะม่วงจะได้ออกมามีลักษณะที่สวยค่ะ
ไอลัสครีมไข่แข็ง ถั่วเขียวครองแครงข้าวมันแกงไก่ ข้าวฟ่างข้าวเม่าข้าวยำ
ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ
โรตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่
เพราะเป็นขั้นตอนที่อันตรายมากๆเลย
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้โรงงิ้วใครอย่าแซง
พอผ่าเสร็จแล้วข้างในมะม่วงก็จะมีเม็ดมะม่วงนะคะ
แม่ค้าแกปากไว
แล้วก็ต้องเอาเม็ดมะม่วงออกมานะคะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็นำไปแช่น้ำได้เลยนะคะ เพราะถ้าเราตั้งไว้มะม่วงก็จะมีลักษณะดำและมีลักษณะที่ไม่สวยงามค่ะ เรามาผ่าอีกลูกหนึ่งนะคะ ผ่าให้ได้กึ่งกลางเหมือนที่บอกเลยนะคะ
สงขลา
นำเม็ดมะม่วงออกเลยค่ะ
สงขลา ลองมา
ถ้ามันถ้าที่ลูกมะม่วงนะคะ มีขั้วดำๆแบบนี้ให้เรานำออกนะคะ เพราะถ้าเราไม่นำออกมันก็จะเป็นลักษณะสีดำ ทำให้มะม่วงของเราเนี่ยไม่สวยนะคะ ผ่าออกเลยค่ะ เราก็จะได้ลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะ
เดินสองขาพาเดินสองตามองเพลินถ้ายังเดินไหว หรือจะนั่งสามล้อคนถีบเขารอพ่วงข้างพาไป ถนนยังชื่อนางงามยิ่งแหล่ยิ่งงามนครนอกครใน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณอยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลอง
หลังจากที่เราผ่ามะม่วงแล้วก็ปอกเปลือกมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมะม่วงมาล้างน้ำประมาณสามน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำครั้งที่สามที่เรานำมะม่วงมาล้างกันนะคะ แล้วก็นำมะม่วงล้างให้สะอาด แล้วก็นำไปสะเด็ดน้ำในตะแกรงได้เลยค่ะ หลังจากที่เราล้างมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นำ
มี
มะม่วงไปใส่ที่ตะแกรงพอนำ
บนดามขวานทอง
มะม่วงมาสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วก็นำมะม่วงไปแช่น้ำเกลือซึ่งน้ำเกลือนะคะถ้าสมมุติว่าเราชั่งมะม่วงได้
มีสองเลใหญ่ มีนางเงือกสาวสวย มีหลักหินด้วยไม่บอกว่าข้างใน
สองกิโลกรัม เราก็จะใส่เกลือประมาณ สอง ขีดเกลือที่ใช้นะคะ
งามหาดสามิลา
ก็จะเป็นเกลือเม็ดค่ะ
สุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ
เราก็จะนำ เนื้อของมะม่วงนะคะไปชั่งว่าจะได้กี่กิโลค่ะ
ก็หนูก็แมวไล่กันทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวน
หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปในมะม่วงที่มีเกลืออยู่ข้างในนะคะ
มองไปในทะเล
ใส่น้ำให้ท่วมมะม่วงนะคะ
เห็นเรือตังเกก็และห่างไกล ชวนน้องไปล่องผลักหิน
หลังจากนั้นเราก็คนให้เกลือละลายให้เป็นเนื้อเดียวกับมะม่วงนะคะ
คงเคยได้ยิน ก้าวเซ็งใช่ไหม อยากจังอยากมาสู่ขอเงินยกให้พ่อพ่อมายกหินไป Songkhla
คือลักษณะของมะม่วงที่แช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ
Songkhla
พอเราแช่มะม่วงเสร็จแล้วเราก็จะนำมะม่วงขึ้นมาสะเด็ดน้ำและนำไปนำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ
กันไหม ลองชิมเต้าหู้ยี้เต้าคั่วมีหรือขนมไข่
นี่คือมะม่วงที่ดองแล้วนะคะ
ไอ
ท่านผู้ชมจะกินตอนนี้ก็กินได้เลยค่ะ
ศครีมไข่แข็ง ถั่วเขียวครองแครง
อร่อย
ข้าวมันแกงไก่
นี่คือน้ำปูนขาวที่ผสมกับน้ำปูนแดงก็จะได้
ฟางข้าวเม่าข้าวยำ
แบบนี้เลยนะคะ
โรตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่
แล้วก็จะเอามะม่วงนี้นะคะ มาแช่ในน้ำปูนขาว
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้ร่ม
น้ำปูนแดงที่ผสมกัน
ใครอย่าแซงคิวแม่ค้าแกปาก
นี่นะคะพอแช่เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ แต่เราต้องทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ต้องกวนประมาณสิบนาทีกวนหนึ่งครั้งนะคะ น้ำปูนจะได้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับมะม่วงนะคะ
ใส่น้ำปูนเพื่ออะไร ใส่น้ำปูนเพื่ออะไร
ใส่น้ำปูนเพื่อให้มะม่วงเรานะคะ กรอบแล้วก็อร่อยค่ะ
เอาน้องพูดรอหนึ่งคืนนะคะ
เดี๋ยวเรารอหนึ่งคืนนะคะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือนำมะม่วงที่เราแช่น้ำปูนแล้วเนี่ยแช่น้ำเชื่อมไว้ประมาณสองคืนนะคะ
สงขล
ลักษณะก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ
Songkhla ลองมา
หลังจากที่เรานำมะม่วงไปแช่น้ำเชื่อมประมาณสองคืนแล้วนะคะ หน้าตาของมะม่วงแช่อิ่มของเราก็จะได้ลักษณะและหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ และเรายังมีผลิตภัณฑ์ก็คือมะม่วงดองเกลือนะคะ
เดินสองขาพาเดินสองตาม
สรุปว่า
เพลิน
ผลิตภัณฑ์มะม่วงสิงหานครนะคะ มีการแปรรูปได้หลากหลายชนิดเช่น
หรือจะนั่งสามล้อ
มะม่วงอบแห้งค่ะ
คนถีบเขารอพ่วงข้างพาไป
น้ำมะม่วงพร้อมดื่มค่ะ และนี่ค่ะ
ถนน
น้ำพริกมะม่วงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเพราะมีรสชาติที่อร่อยค่ะและพวกเราขอขอบคุณ
ยังชื่อนางงาม ยิ่งแหล่ยิ่งงามนครนอกคอน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณ
ป้าติ้วแมงโก้ที่ให้ความรู้เราในการทำมะม่วงแช่อิ่ม
อยู่กันมานานทั้งคนจีนแขก
และพวกเราสามารถนำไปต่อยอดในการทำอาชีพเสริมในอนาคตข้างหน้า ขอบคุณค่ะ
ลองมา Songkhla กันไหม Songkhla Songkhla ลองมา Songkhla กันไหม Songkhla